แสงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพืชทุกชนิด ถ้าหากว่าพืชขาดแสงแล้วก็ไม่สามารถที่จะสร้างอาหารได้เมื่อไม่สามารถสร้างอาหารได้พืชก็จะตาย นะครับเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้ก็จึงใช้ตัวนี้มาเป็นเงื่อนไขส่วนหนึ่งที่จะดึงให้ต้น ทุเรียนที่เราปลูกนั้นมีขนาดความสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เป็นบทเรียนสำหรับใครที่จะปลูก ต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนนี้ปลูกได้สี่ปี สี่เดือนนะครับเริ่มปลูกเดือนเมษายน หลังจากปลูกได้หนึ่งเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปลูก ต้น ข้าวโพดให้ข้าวโพดห่างจากต้นทุเรียนอย่างละหนึ่งวา นะครับ อันนี้เป็นข้อที่เราควรจะรู้และกำหนดเอาไว้มิฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าทุเรียนได้รับแสงน้อยยอดมันจะตายหรือยอดมันจะด้วนยอดมันจะเจริญเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันได้รับแสงดีพอสมควรมันก็จะเจริญเติบโตไปปกติแต่ว่าใบอาจจะบางแค่นั้นเอง นะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องการคืออะไร สิ่งที่เราต้องการจากการปลูกข้าวโพดบังต้นทุเรียนนะครับในต้นทุเรียนเล็กนั้น มันไม่ชอบแสงมากเท่าไหร่การบังแสงก็จะช่วยให้มันเจริญเติบโตเท่าเจริญเติบโต ได้ ดีระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการบังแสงก็จะช่วยมันเจริญเติบโตได้ดีระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องซื้อสแลนมามุงก็ใช้ข้าวโพด เป็นตัวที่พรางแสงให้ก็ได้แต่ขอให้ปลูกห่างหนึ่งหากมันห่างออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วพอมันโตระยะหนึ่งนะครับเราก็หักก้านข้าวโพด นะครับ หรือ มีดตัดใบข้าวโพดเพื่อให้แสงทะลุผ่านมานะครับให้ส่องได้ทั่วถึงกันทุกด้านนะครับ การปลูกห่างก็ดี การที่เรา หักใบก็ดีหลังจากที่มัน ออกฝักเรียบร้อยแล้วนะครับการหักใบนี้จะต้องหักใบตอนที่มันติดฝักแล้วเรียบร้อยเท่านั้นนะครับ อพอหักใบเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีช่องแสงให้ทะลุผ่านมาแต่ว่าอาจจะไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของมันสมมติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงส่วนนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขทำให้มันยืดตัวสูงขึ้นนะครับทีนี้เราก็มาดูความสูงของหลักกับความสูงของ ต้นทุเรียน นะครับมีท่อประปาเก่าก็คือสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับมาเป็นตัวเปรียบเทียบ นี่ต้นนี้ก็สูงประมาณนี้แต่ว่าหลังจากเวลาผ่านไปสี่เดือนนะครับอันนี้คือส่วนที่มันยืดยาวขึ้นเนื่องจากการยืดตัวหาแสงนั่นเองเพื่อทำให้มันสามารถสร้างอาหารได้ถ้ามันขาดแสงก็จะตายเพราะฉะนั้นทุเรียนถ้าใคร มีพืชอะไรมีสูงกว่ามันมันพยายามจะยืดตัวแข่งสูงแข่งนะครับเพราะนั้นลำต้นมันก็จะยืดยาวเพราะฉะนั้นการรู้ลักษณะนิสัยของทุเรียนเราก็นำความรู้นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับในการล่อหรือดึงให้ต้นทุเรียนนั้นเกิดการยืดตัวยาวสูงขึ้นนะครับในทำนองเดียวกันในข้างล่าง ในกิ่งก้านของมันนั้นมันก็สามารถยืดยาวได้ด้วยการใช้ปุ๋ยเคมีการใช้ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับหรือน้ำหมักอะไรประเภทนี้ที่ซึ่งผมก็เคยได้นำเสนอไปแล้วนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่มันซ้อนเข้ามาก็คือเทคนิคการ ดึงต้นให้สูงโดยการใช้ แสงนะครับ โดยการพรางแสงโดยการใช้ต้นข้าวโพดลักษณะอย่างนี้ ก็ฝากเป็นบทเรียนสำหรับท่านที่จะ ปลูกในครั้งต่อไปหรือเป็นบทเรียนสำหรับการเรียนรู้นะครับ